เราสองคนนะคะยังอยู่ที่วัดดังย่านบางขุนพรหมบางลำพูนั่นเองค่ะ พาไปชมวัดเล็กๆกลางเมืองนะคะ นั่นคือวัดเอี่ยมวรนุชค่ะ เราสองคนนะคะใช้วิธีการเดินเท้ามาจากวัดอินทรวิหารพระอารามหลวงค่ะ เดินมาถึงแยกบางขุนพรหมนะคะ จนถึงวัดเอี่ยมใช้ระยะทางในการเดินเท้ามานะคะ ประมาณ สามร้อย เมตรค่ะ ใช้เวลา สี่ถึงห้า นาทีเท่านั้นเอง วัดเอี่ยมวรนุชเป็นวัดที่ตั้งอยู่ในเขตพระนคร เป็นโบราณสถานที่สำคัญนะคะ ในกรุงเทพมหานครอายุ สองร้อย กว่าปีเลยทีเดียวค่ะ เป็นพุทธศาสนามหานิกายนะคะ วัดเอี่ยมวรนุชค่ะ เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งอยู่บนเลขที่ หนึ่งเจ็ดแปด ถนนสามเสน แขวงบ้านพานถมนะคะ เขตพระนครกรุงเทพมหานครค่ะ วัดเอี่ยมวรนุชเป็นวัดเก่าแก่สร้างขึ้นเมื่อราวปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด หรือประมาณ สองร้อย กว่าปีมาแล้วนะคะ ในปีปัจจุบัน เดิมชื่อวัดท้องคุ้งค่ะ ต่อมาปลัดนุชได้เป็นผู้ดำเนินการบูรณปฏิสังขรณ์ ชาวบ้านจึงเรียกว่าวัดปลัดนุช และต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ยายเอี่ยมได้รวบรวมศรัทธาสร้างพระอุโบสถ พระองค์จึงมีพระราชดำรัสว่าควรมีชื่อผู้สร้างร่วมอยู่ด้วยในวัดนี้ จึงมีชื่อว่า วัดเอี่ยมวรนุช นับตั้งแต่บัดนั้นนะคะ โดยวัดได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ทั้งนี้นะคะ ในจุดก็มีไฮไลท์จุดสำคัญค่ะ เมื่อท่านที่เดินทางมาถึงนะคะ จุดไฮไลท์สำคัญค่ะ หรือจุดสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่สำคัญภายในวัดเอี่ยมวรนุชก็มีด้วยกันถึง สิบ จุดที่น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ จุดแรกนะคะ เมื่อเราเดินเข้าประตูไปค่ะ ก็จะพบกับหลวงพ่อบางประสิทธิโชคนะคะ หรือพระอีบาง ซึ่งประดิษฐานอยู่บริเวณด้านหน้าอุโบสถ เล่ากันว่าพระพุทธรูปองค์นี้นะคะ สร้างขึ้นเพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่ผู้ที่เสียชีวิตจากการจมน้ำตายค่ะ ผู้สร้างได้ตั้งจิตอธิษฐานขออย่าได้มีน้ำมาฆ่าชีวิตมนุษย์อีก จึงมีความเชื่อว่าหากพระอีบางประดิษฐานอยู่ที่ไหน ที่นั่นจะแห้งแล้งนะคะ ต่อมาพระอีบางได้มาประดิษฐานอยู่ที่วัดเอี่ยมวรนุช ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ซึ่งวันนั้นฝนฟ้าก็ตกกระหน่ำนะคะ ไม่มีวี่แววว่าจะแล้ง พระอีบางค่ะ หรือหลวงพ่อบางประสิทธิโชคก็ได้ประดิษฐานอยู่คู่วัดเอี่ยมวรนุชมาตั้งแต่นั้นมาค่ะ จุดที่สองนะคะ นั่นคือหลวงพ่อสารพัดช่างค่ะ ประดิษฐานภายในพระอุโบสถ โดยเป็นพระพุทธรูปองค์รองประธาน หลวงพ่อสารพัดช่าง แต่เดิมนั้นเป็นประธานของวัดสารพัดช่าง ที่ตั้งอยู่บริเวณวังบางขุนพรหม เมื่อจะมีการสร้างวังบางขุนพรหมขึ้นนะคะ ก็ได้ใช้พื้นที่ของวัดสารพัดช่างในการสร้างวัง และได้อัญเชิญหลวงพ่อสารพัดช่างมาประดิษฐานไว้ที่วัดเอี่ยมวรนุชแทน จุดต่อมานะคะ จุดที่สามนั่นคือวิหารหลวงปู่ทวดค่ะ ซึ่งภายในประดิษฐานหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด อันเป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนทั่วไป วิหารหลวงปู่ทวดนะคะ เปิดให้เข้าสักการะทุกวันค่ะ ท่านใดผ่านไปผ่านมานะคะ ก็สามารถแวะเข้ามากราบขอพร สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเองได้อีกต่างหากค่ะ และที่สำคัญนะคะ เข้ามาแล้วค่ะ ก็แนะนำให้มาอุดหนุนนะคะ พวงมาลัยแล้วก็หมากพลูของคุณยายนะคะ ที่ร้อยขายนะคะ เพื่อให้ทุกท่านได้บูชาในราคาแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ ส่วนแผ่นทองนะคะ แผ่นละ สิบ บาท เป็นทองคำเปลวแท้ค่ะ จุดต่อมาค่ะ ก็คือพระศิวลีนะคะ ประดิษฐานอยู่ทางด้านขวาของพระอุโบสถ เมื่อเราหันหน้าออกจากพระอุโบสถนะคะ โดยคนที่มากราบสักการะพระศิวลีค่ะ จะมีความเชื่อกันว่าจะได้รับโชคลาภนะคะ เนื่องจากพระศิวลีค่ะ ท่านเป็นพระอรหันต์ที่ได้รับการยกย่องจากพระพุทธองค์นะคะ ให้เป็นเอตทัคคะผู้เลิศในทางผู้มีลาภมากนั่นเอง และอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่เราต้องการมาขอพรสักการะในวันนี้ค่ะ นั่นคือพระพรหมหรือสมเด็จมหาพรหมโลกนะคะ ที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดเอี่ยมวรนุชค่ะ และที่สำคัญหนึ่งเดียวในกรุงเทพมหานครนะคะ นั่นคือพระพรหมที่นี่มีด้วยกันห้าพระพักตร์ค่ะ พระพรหมหนึ่งในเทพเจ้าสูงสุดตามคติในศาสนาพราหมณ์ฮินดู โดยพระพรหมแห่งวัดเอี่ยมวรนุชเป็นพระพรหมห้าพระพักตร์สิบกร โดยตำนานพราหมณ์ฮินดูเล่ากันว่า แต่เดิมพระพรหมมีห้าหน้า แต่ครั้งหนึ่งได้กล่าววาจาสบประมาทพระศิวะ พระศิวะจึงบันดาลอิทธิฤทธิ์ใช้ดวงตาที่สามเพ่งที่หน้าพระพรหมจนเหลือเพียงสีหน้า และความพิเศษของพระพรหมของวัดเอี่ยมวรนุชค่ะ คือพระกรนะคะขององค์พระพรหมมีพระเนตรเล็กๆนะคะ อยู่ทุกนิ้ว บนฝ่ามือก็จะมีอีกหนึ่งดวงตาค่ะ เท่ากับหนึ่งพระกรนะคะ จะมีด้วยกันหกพระเนตรค่ะ รวมถึงดวงตาที่พระพักตร์นะคะ รวมทั้งหมดที่เรานับได้คือ เจ็ดสิบ พระเนตรนั่นเองค่ะ หรือดวงตาทั้งหมด เจ็ดสิบ ดวง หากท่านใดนะคะต้องการเข้ามาสักการะนะคะ สมเด็จมหาพรหมโลกนะคะ ที่วัดเอี่ยมวรนุชแห่งนี้ค่ะ เราขอแนะนำให้เตรียมดอกบัวมา ห้า ดอกและดอกแค ห้า ดอกค่ะ เพื่อการขอพรและสมหวังและสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ
ไม่เป็นไร
ต่อมาอีกหนึ่งจุดนะคะที่พลาดไม่ได้เลย นั่นคือหลวงปู่ชีวกโกมารภัจจ์นะคะ บรมครูแห่งการแพทย์แผนโบราณ ตำนานเล่าว่าท่านเป็นแพทย์ประจำพระองค์ของพระพุทธเจ้า และพระเจ้าพิมพิสารแห่งแคว้นมคธนะคะ ได้รับการยกย่องให้เป็นแพทย์ต้นแบบของแพทย์แผนโบราณ ในหลายประเทศแถบเอเชียนั่นเองเราไปกันต่อนะคะที่วิหารพระโพธิสัตว์กวนอิมค่ะ ด้านในประดิษฐานพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ ซึ่งมีผู้ได้จัดสร้างถวายให้กับวัดเอี่ยมวรนุชค่ะ องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ เป็นสีทองอร่ามสวยงามสง่าเลยทีเดียวค่ะ และเป็นที่เคารพและศรัทธานะคะของคนไทยทั่วไปและคนไทยเชื้อสายจีนค่ะ มีการเข้ามาขอพรกันอยู่เรื่อยๆค่ะ และต่อมานะคะนั่นคือพระไภสัชยคุรุไวฑูรย์ประภาตถาคตนะคะ ประดิษฐานภายในวิหารพระโพธิสัตว์กวนอิมเช่นเดียวกันค่ะ ท่านเป็นพระพุทธเจ้าในนิกายมหายาน พระนามของท่านหมายถึงพระตถาคตเจ้าผู้เป็นบรมครูแห่งยารักษาโรค ผู้มีรัศมีสีน้ำเงินดังไพริน องค์พระนะคะจึงเป็นสีน้ำเงินดังที่เห็น พระศรีอริยเมตไตรนะคะ ประดิษฐานภายในวิหารพระโพธิสัตว์กวนอิม โดยชาวพุทธเชื่อว่าพระศรีอริยเมตไตรหรือพระศรีอาน จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่ห้าและองค์สุดท้ายแห่งภัททกัปนี้ โชคดีนะคะ เรานำความน่ารักของน้องแมวค่ะ ที่มีผู้นำมาฝากให้ทางวัดเลี้ยงนะคะ ซึ่งน้องแมวตาสีฟ้าสวยงามมากๆเลยค่ะ และนี่ก็คือคุณยายนะคะ ที่ร้อยพวงมาลัยให้เราได้บูชากันภายในวัดค่ะ และจุดต่อมานะคะ อีกหนึ่งจุดนั่นคือพุทธเจดีย์ปรินิพพานค่ะ ตั้งอยู่ข้างๆวิหารหลวงปู่ทวดนั่นเอง หรือเจดีย์ถวายพระเพลิงพระศาสดา ลักษณะเป็นมณฑปเล็กๆสีขาวนะคะ ภายในได้ประดิษฐานพระเจ้าเข้านิพพาน ซึ่งอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเจดีย์ลักษณะนี้กันเท่าสักเท่าไหร่นะคะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของวัดเอี่ยมวรนุชที่เราแนะนำเพื่อนๆเข้ามาสักการะขอพรค่ะ และอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ เมื่อเราจะขอพรให้สำเร็จได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ แนะนำให้นำศีรษะนะคะ แตะที่ปลายเท้า และเดินวนทวนเข็มนาฬิกาสามรอบนะคะ เพื่อให้ เราตั้งจิตอธิษฐานนะคะ น้อมนำการปฏิบัติค่ะ เพื่อเป็นพุทธบูชา และสิ่งที่เราขอนะคะ หรืออธิษฐานไว้ก็จะสำเร็จโดยเร็วพลันค่ะ เมื่อไหว้ครบทุกจุดแล้วนะคะ อย่าลืมเคาะระฆังค่ะ เพื่อให้สิ่งที่เราขอนะคะ ได้ดังไกลไปถึงทั่วทุกทิศทุกทางนะคะ เปิดโลกธาตุ เปิดบุญ เปิดบารมี เปิดวาสนาค่ะ ไปดีมาดี Channel หนึ่งเก้าสองแปด นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่เข้ามารับชม กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราสองคนนะคะ และกดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอดีๆ เพื่อเผยแพร่พระพุทธศาสนาและเทพเจ้าเหล่าเซียนนะคะ และครูบาอาจารย์ที่ท่านเคารพนะคะ หรืออยากให้เราไปเผยแพร่ที่ไหนนะคะ หรือเผยแผ่ค่ะ ก็สามารถแนะนำมาได้ทาง inbox เพจ Facebook ไปดีมาดี Channel หนึ่งเก้าสองแปด นะคะ บ๊ายบาย